สวัสดีมีความสุขค่ะทุกคน วันนี้เนาะ 30 เมษายน 2525 นะคะสำหรับวันนี้เป็นวันที่สำคัญมากๆ พี่เมย์มาคุยกับทุกคนในคลิปนี้นะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้เป็นวันเริ่มต้นที่ดีมากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองหรือว่าก้าวไปในชีวิตที่คุณอยากจะ ประสบความสำเร็จ อยากจะมีชีวิตอย่างในฝันที่คุณฝันไว้นะคะ วันนี้จะเป็นวันที่เริ่มต้นที่ดี ถ้าใครมาพบเจอคลิปนี้นะ ก่อนที่จะเข้านอนคืนนี้เนาะวันที่ 30 เมษายน ถือว่าเป็นโชคชะตาของคุณพลังงานของคุณกำลังจะเปิดนะคะ สิ่งที่พี่เมย์จะพูดต่อไปนี้พี่เมย์เพิ่งได้ข้อมูลมานั่นเองเพิ่งจะเรียนรู้แล้วก็ได้ข้อมูลมานะคะ ได้สารเรียกว่าได้ข้อความนี้จากช่องของดร.โจ ดิสเพนซ่านะ เดี๋ยวพี่เมย์จะใส่รายละเอียดไว้ข้างใต้นะคะ เป็น channel ของ อะไรนะ Infinite Insight of You or something like that <laughs> คืออะไรประมาณนั้นนะจำชื่อไม่ได้ไม่ได้จดไว้นะคะ เดี๋ยวจะ เขาเรียกว่าลงเครดิตไว้ให้เนาะเป็น reference นะคะที่ได้ข้อมูลมาแล้วก็อยากมาแบ่งปันกับทุกคนนะคะ จริงๆแล้วพี่เมย์ก็เข้าใจว่าวันนี้เป็นวันที่ 30 เมษายนธรรมดาวันหนึ่งในปฏิทิน แต่เขาบอกว่ามันไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าช่วงจังหวะเวลาที่ผ่านมาเราจะได้เห็นกันนะคะ หลายๆข้อมูลหลายๆข้อมูลที่แบบว่าตอนนี้มีข้อมูลออกมาเยอะแยะมากมายว่าช่วงนี้เป็นแบบว่าเป็น full moon เนาะเป็น full moon เป็น pink full moon แล้วก็เป็นแบบว่า portal เปิดอย่างเงี้ยค่ะเป็นพลังงานของการเชื่อมโยงเชื่อมต่อที่เป็นทรงพลังมากๆนะคะเป็นจังหวะของการที่จะ เขาเรียกว่าเคลียร์พลังงานเก่า เคลียร์พลังงานเก่าแล้วก็เปิดรับพลังงานใหม่ที่จะเข้ามาเปิดรับโลกใหม่เปิดรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่นั่นเองแล้วก็ยืนยันตัวตนของเราที่จะพร้อมรับกับชีวิตใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคนแต่พี่เมย์เชื่ออย่างหมดใจเลยเรื่องเกี่ยวกับพลังงานกฎของแรงดึงดูดแล้วก็พลังงานในตัวตนของเราที่จะดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาหรือไม่ขึ้นอยู่กับพลังงานของเรานะคะแล้วตอนนี้สิ่งนี้ที่พี่เมย์จะพูดต่อไปนี้นะคะจะไม่พูดเยอะนะจะพูดสั้นๆนะแล้วแต่ว่าใครเอาไปทำ คุณก็ได้นะใครไม่เอาไปทำไม่เป็นไรนะคะก็ขอบคุณที่เข้ามาฟังนะคะอาจจะเข้ามาฟังเพื่อ เป็นความรู้หรือว่าแค่มาฟังอยากฟังว่าพี่เมย์พูดเรื่องอะไรมาฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้เนาะสิ่งที่จะบอกนะคะเรามีการบ้านที่จะต้องทำก่อนนอนคืนนี้นะก่อนนอนคืนนี้นะคะต้องทำให้ได้แล้วก็นะไม่ใช่ทำเฉพาะคืนนี้คืนเดียวแล้วก็ไม่ทำอีกเลยนะอยากให้ทุกคนทำต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะแล้วก็ฝึกฝนไปเรื่อยๆนะวันนี้เราจะเขียนนะคะอนาคตเรา นะคะ อนาคตสิ่งที่เราต้องการเหมือนเขียนบทละครชีวิตให้ตัวเอง นะ แล้วเรานะคะจะจินตนาการและเข้าไปใช้ชีวิตในฝันด้วยกันอย่างไรนะคะ สเต็ปที่ 1 วันนี้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยนะให้ทุกคนนะคะก่อนนอนคืนนี้หรือวันนี้ให้เตรียมตัวไว้ก่อนเลยนะคะเอาหยิบกระดาษขึ้นมาเขียนสิ่งที่ตัวเองฝัน เขียนไว้เลยว่าตัวเองฝันว่าอย่างไรนะถ้ามีเวลาเขียนเยอะๆก็ได้เหมือนบทละครเรื่องหนึ่งที่คุณอยากเป็นคนคนนั้น คุณอยากเป็นใคร คุณมีนิสัยใจคอแบบไรแต่งตัวแบบไหนอยู่บ้านแบบไหนขับรถแบบไหนใช้ชีวิตแบบไหนนะคะท่องเที่ยวไปในที่ไหนบ้างนะแล้วก็เงินในกระเป๋ามีเท่าไหร่สมบัติพัสถานมีเท่าไหร่เอาแบบที่ เอาฝันจริงๆของคุณที่คุณอยากจะเป็นนะอันนี้ข้อที่1นะคะข้อที่1ให้คิดไว้เลยว่าฝันที่คุณอยากจะเป็นน่ะคุณรู้ตัวเองหรือยังว่าคุณฝันอยากจะเป็นอะไรอยากได้ชีวิตแบบไหนนะอันนี้โจทย์ข้อที่1อันที่2ให้เขียนลงไปในกระดาษ ก่อนนอนคืนนี้ต้องทำให้ได้นะคะอย่าข้ามวันนี้นะคะถ้าข้ามวันนี้เขาเรียกว่าเริ่มต้นเปิดประตูอย่างทรงพลังอ่ะมันไม่ทรงพลังแต่ว่าทำได้เหมือนกันเหมือนการ manifest ทำได้ทุกวันไม่จำเป็นต้องวันไหนแต่วันนี้ประตูพลังงานเปิดถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตและก้าวเข้าไปสู่ประตูของพลังงานแล้วเดินต่อไปในเส้นทางที่คุณฝันนะคะวันนี้เป็นฤกษ์เขาเรียกว่าเป็นวันที่อย่างทรงพลังมากๆเนาะพี่เมย์จำไม่ได้นะคำพูดที่เขาใช้เนาะสำหรับประตูพลังงานพี่เมย์ก็จะพูดให้เข้าใจง่ายๆว่าเป็นการเชื่อมโยงเชื่อมต่อของประตูทางพลังงานหรือมิติเปิดนั่นเองนะคะต่อไปนี้มันจะมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นอ่ะเขาเรียกว่าโลกเปลี่ยนแปลงไปมิติของพลังงานในมิติที่5หรือว่าโลกที่เป็นโลกศิวิไลนะคะได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนั่นเองนะทีนี้สิ่งที่คุณต้องทำคือเขียนดีเทลรายละเอียดลงไปชีวิตในฝันของคุณอะเหมือนเขียนละครชีวิตของตัวเองนะคะเขียนละครชีวิตของตัวเองนะว่าคุณใช้ชีวิตแบบไหนให้สมมุติตัวเองง่ายๆนะคะดร.ท่านบอกว่าให้สมมุติตัวเองให้ใช้ชีวิตอยู่ในชีวิตของความฝันโดยที่ให้สมมุติว่าเป็นอลิสนะคะอยู่ใน Wonder World ใช้ได้เช่นเดียวกันหรือคุณจะจินตนาการ visualization ในทิศทางแบบไหนก็ได้แต่ให้คุณอินกับเรื่องราวเหล่านั้นเข้าไปเป็นตัวตนของคุณเหล่านั้นและให้รู้สึกจริงๆนะคะอลิสเขาลงไปในเขาเรียกอะไรนะในรูในหลุมกระต่ายใช่ไหมเราไปโผล่ในชีวิตในฝันใน Wonderland ใช่ไหมคะทีนี้พี่เมย์นะคะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมองไปถึงของเราเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับละครที่มันเป็นต่างมิติทวิภพอะไรอย่างนี้ใช่ไหมนะคะให้เราจินตนาการไม่ใช่จินตนาการถึงกระจกนะคะกระจกที่เราส่องหน้าอยู่ทุกวันเนี่ยเป็นกระจกก็ได้หรือประตูบานหนึ่งก็ได้ให้คุณจินตนาการนะคะในเวลาที่คุณเขียนคุณคิดไปด้วยก็ได้คุณคิดไปด้วยก็ได้นะคะว่าอยู่มาวันหนึ่งตัวตนของคุณเนี่ยนะ ได้มองกระจกเห็นตัวเองในกระจก แล้วคุณก็มองลึกเข้าไปลึกเข้าไป แล้วรู้สึกว่าตัวเองก้าวเข้าไปในกระจก พอก้าวเข้าไปในกระจกมันเป็นอีกโลกหนึ่งซึ่งมันเป็นโลกในฝันของคุณ หรือคุณก้าวเข้าในประตู ซึ่งประตูนั้นอะเปรียบเสมือนประตูวิเศษที่คุณก้าวเข้าไปแล้วปุ๊บ มันกลายเป็นชีวิตในฝันทุกอย่างที่คุณอยากได้ทุกสิ่งที่คุณอยากมี คุณมีหมดเลย แล้วคุณก็ได้ใช้ชีวิตในนั้นอ่ะทีนี้นะคะสิ่งที่คุณจะเขียนคืออะไร ให้คุณเขียนเลยว่าหลังจากคุณก้าวเข้าไปในประตูนั้น หลังจากที่คุณเข้าไปในมิตินั้นในโลกแห่งความฝันและใช้ชีวิตในฝันของคุณนั้นนะคะ หลังจากเข้าไปคุณเห็นอะไร อ่ะชีวิตในฝันนั้นคุณเห็นอะไร คุณก้าวเข้าไปในบ้านหลังใหม่ บ้านหลังใหม่เป็นแบบไหน คุณแต่งตัวยังไง แล้วมีใครอยู่ในนั้น ความรู้สึกคุณเป็นยังไงนะคะ คุณใช้ชีวิตแบบไหนในโลกใหม่ของคุณ ในโลกที่เป็นของคุณ ในชีวิตที่เป็นในฝันของคุณนะคะ ออกจากบ้านไปไปเจออะไร คุณท่องเที่ยวไปที่ไหน เขียนรายละเอียดยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี เหมือนเวลาคุณผจญภัย คุณอาจไปเจอใครก็ได้ ที่ให้อะไรกับคุณก็ได้ ที่แบบว่าเอามาใช้ใน กลับบ้านมาแล้วมันกลายเป็นสิ่งที่มันคุณจะคิดยังไงก็ได้ในโลกความฝันของคุณนะคะ คุณจะเป็นคนที่ร่ำรวยแค่ไหนก็ได้ในโลกในฝันของคุณ ให้คุณเขียนดีเทลรายละเอียด ทุกเรื่องคุณเขียนได้หมดเลย คุณเข้าไปในบ้านแล้วปรากฏว่า เอ้า ฉันมีชีวิตอยู่ที่ไหนเนี่ยทำไมบ้านหลังเนี้ยมันคือบ้านในฝันที่ฉันเคยฝันไว้ ตรงนี้ตรงนั้นที่คุณออกแบบไว้ เอ้ามันปรากฏขึ้นจริง มันเป็นจริงแล้วเหรอ รู้สึกค่ะ รู้สึก แล้วให้ใช้เวลาอยู่ในนั้นนะ และนะคะ ตอนนี้คือเขียนก่อนนะคะ เขียนบรรยายก่อน เขียนบรรยายว่า พอคุณก้าวเข้ามาในมิติที่คุณกำลังมองจ้องตัวเองในกระจกแล้วปรากฏว่าคุณดิ่งเข้าไปในกระจกแล้วรู้สึกว่าได้ก้าวเข้าไปอีกโลกหนึ่งเป็นโลกในฝันใช้ชีวิตในฝันของคุณฝันนั้นเป็นอย่างไร พบเจออะไรบ้างมีชีวิตแบบไหนแต่งตัวแบบไหนทำงานแบบไหน อยู่บ้านลักษณะไหนนิสัยใจคอเป็นยังไงอาศัยอยู่กับใครใช้ชีวิตยังไงบ้าง นะแล้วมีความสุขขนาดไหนเขียนไปให้หมดเลยนะคะคุณจะเขียนเป็นเรื่องย่อก็ได้ทีนี้พอคุณเขียนเสร็จนะคะพอคุณเขียนเสร็จให้อ่านซักซ้อมความเข้าใจเหมือนคุณซ้อมบทละคร เหมือนคุณซ้อมบทละครให้อ่านเข้าไปในตัวหนังสือที่คุณเขียนว่า อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยคุณจ้องกระจกอยู่นะคะเหมือนเขียนบทละครให้ตัวเองมองตัวเองในกระจกแล้วหลุดเข้าไปในกระจกแล้วเป็นชีวิตในฝันแล้วคุณก็หลงไหลกับชีวิตในฝันแล้วคุณก็ใช้ชีวิตแบบนั้นคุณเจออะไรบ้างคุณคุยกับใครบ้างคุณไปไหนบ้างคุณทำอะไรบ้างคุณแต่งตัวแบบไหนนะคะท่องเที่ยวไปที่ไหนใช้เงินยังไงใช้จ่ายยังไงกินอยู่ยังไงเอาคิดให้หมดเลย คิดทุกเรื่องเลยในชีวิตในฝันของคุณที่คุณต้องการ นะคะโดยไม่มีขีดจำกัดคุณจะฝันยังไงก็ได้คุณไปเจอนางฟ้าคุณไปเจอเทวดาคุณไปเจอพระพุทธเจ้าคุณไปเจอใครแล้วแต่คุณเลยนะคะเอาเหมือนอลิสในวันเดอร์แลนด์อะคือทุกอย่างเป็นไปได้ เอาแบบทุกอย่างเป็นไปได้แล้วคุณมีความสุขมากๆเอาเท่าที่แบบความสุขที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนอะเขียนไปให้หมดเลยแต่งเรื่องให้เป็นชีวิตของตัวเองนะคะที่คุณต้องการไม่ว่าคุณจะฝันใหญ่แค่ไหนคุณจะเป็นใครเอาให้เต็มที่นะคะเสร็จแล้วยังไงเสร็จแล้ววันนี้ก่อนนอนนะคะให้อ่านอีกรอบหนึ่งคุณอ่านอาจจะอ่านแล้วซักซ้อมความเข้าใจจนจำได้แล้วมันเป็นยังไงเรื่องราวเป็นแบบไหนแล้วจบด้วยการใช้ชีวิตแบบไหนในทุกวันของคุณนะคะ ให้คุณทำความเข้าใจและจำให้ได้ชัดเจนเห็นภาพให้ได้ชัดเจน ก่อนนอนคืนนี้นี่คือภารกิจสำคัญก่อนนอนคืนนี้นะคะให้คุณเข้าไปในกระจกนั้นหรือเดินเข้าไปในประตูนั้น ก่อนนอนคืนนี้คุณจะต้องจินตนาการตัวเองคุณต้องใช้ชีวิตในฝันของคุณนะคะให้ subconscious ของคุณคือให้จิตใต้สำนึกของคุณจดจำในชีวิตนะจดจำภาพเหตุการณ์หรือชีวิตที่คุณใช้ชีวิตในฝันของคุณนั้นนะจดจำไว้ทุกคืนไม่เฉพาะคืนนี้คืนเดียวคืนนี้เป็นคืนที่เปิดประตูเข้าไปวันแรกนะ คืนนี้คุณจะเปิดประตูเข้าไปใช้ชีวิตในฝันของคุณระหว่างคุณนอนหลับ ฉะนั้นก่อนนอนคืนนี้นะคะให้ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับวันนี้ทุกครั้งที่ก่อนนอนเนาะเราจะต้องขอบคุณก่อนว่าวันนี้ผ่านพ้นไปด้วยดีวันนี้ขอบคุณจังเลยมาเจอพี่เมย์แล้วเจอได้ข้อความนี้มาแล้วฉันก็รู้สึกแบบ ปิติยินดีมากๆแล้วฉันยินดีทำยินดีเปิดประตูขอบคุณสาระความรู้ขอบคุณจักรวาลที่นำพาให้ฉันมาเจอคลิปนี้อะไรก็แล้วแต่ขอบคุณวันนี้ที่ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีขอบคุณวันนี้ที่ฉันมีความสุขก่อนนอนไปพอขอบคุณเสร็จปุ๊บจินตนาการตัวเองเลยคุณจะเดินเข้าไปประตูบานนั้นคุณจะจ้องตัวเองอยู่ในกระจกใบนั้นแล้วคุณจะหลุดเข้าไปอยู่ในโลกแห่งความฝันของคุณนะคะในคืนนี้นะก่อนนอนคืนนี้นะคะซักซ้อมตัวเองให้ดีแล้วทีนี้พอคุณหลุดเข้าไปในโลกแห่งความฝันของคุณแล้ว คุณรู้สึกยังไงคุณใช้ชีวิตแบบไหนคุณคุยกับใครแต่งตัวยังไงพาใครไปไหนบ้างนะวันๆใช้ชีวิตแบบไหนทำงานอะไรนะคะมีความสุขแค่ไหนสีหน้าท่าทางของคุณเป็นยังไงนะคุณคิดให้หมดเลยนะคะว่าตัวตนในฝันของคุณนั้นน่ะคุณเป็นใคร คุณมีความสามารถอะไรบ้าง คุณใช้ชีวิตยังไง ทำงานยังไง เส้นทางทางการเงิน สมบัติพัสถานมียังไง กินอยู่แบบไหน เดินทางไปไหนบ้าง ท่องเที่ยวแบบไหน ทำธุรกิจยังไง พูดคุยอะไรกับใคร ชีวิตโดยส่วนใหญ่ของคุณอะวงเวียนชีวิตของคุณอะในโลกแห่งความฝันนั้นอะมันเป็นยังไง เหมือนหนังเรื่องหนึ่งตั้งแต่ต้นจนจบมันเป็นอย่างไรเหรอ นะคะ ฉะนั้นให้คุณนะ ตอนนี้คือสิ่งที่จำเป็นและสำคัญมากๆ คืนนี้นะคะ ให้เข้าไปในความฝันชีวิตในฝันของคุณ และให้ไปใช้ชีวิตอยู่ในความฝันของคุณ แล้วให้มีความสุขมากที่สุด เสมือนว่ามันเกิดขึ้นจริงกับคุณแล้วอะ เพราะอะไร เพราะคุณเข้าไปใช้ชีวิตในฝันของคุณแล้วไง ชีวิตในฝันของคุณเป็นแบบไหน คุณเป็นคนคนนั้นแล้วในฝัน หลังจากที่คุณยืนอยู่หน้ากระจก คุณนอนนะคะ หายใจลึกๆ ให้จิตเป็นสมาธิและจินตนาการตัวเองยืนอยู่หน้ากระจกนะคะ ยืนอยู่หน้ากระจกมองตัวเองแล้วทำไมวันนี้เธอสวยจัง เธอน่ารักจัง วันนี้เธอดูดีมากเลย ดูหล่อเหลา ดูแบบว่าออร่ามาเต็ม แล้วแสงสว่างอะไรปรากฏขึ้น ให้จินตนาการตัวเองเลย แล้วคุณก็ดำดิ่งเข้าไปในแสงนั้น มองเข้าไป มองเข้าไป คุณถูกดูดเข้าไป แล้วคุณก็ก้าวเข้าไปในนั้น มันกลายเป็นบ้านหลังงามที่คุณเคยฝันไว้ แล้วคุณรู้สึกยังไง น้ำตาไหลด้วยความดีใจ มันเกิดขึ้นกับฉันจริงๆเหรอนี่ ทุกคนอยู่ในนี้ ครอบครัวของคุณอยู่ในนี้ คนที่คุณรักอยู่ในนี้ ทุกคนมีความสุข คุณใช้ชีวิตอยู่กับเขา ท่องเที่ยวด้วยกัน ใช้ชีวิตด้วยกัน มีความสุขทุกวัน ตื่นขึ้นมาคุณพบเจอกับอะไร แต่งตัวแบบไหน ขับรถแบบไหน อยู่บ้านแบบไหน กินอยู่ยังไง ท่องเที่ยวที่ไหน ใช้ชีวิตแบบไหน ใช้จ่ายแบบไหน ช่วยเหลือผู้คน ภารกิจหน้าที่มีอะไรบ้าง ทำอะไรบ้างในนั้นนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะ ไม่ใช่คืนนี้คืนเดียวที่คุณจะต้องท่องไปในโลกแห่งความฝันของคุณนะคะ ให้คุณท่องไปในความฝันของคุณทุกทุกคืนตั้งแต่วันนี้ ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปนะ ให้คุณนะคะหลับตาลงเข้าไปในประตูนั้นอีกแล้ว ฉันมีความสุขได้ใช้ชีวิตอะในฝันของฉันเนี่ย ฉันหลับลงทุกวันชีวิตในฝันปรากฏ แล้วฉันมีความสุขเหลือเกินความสุขนั้นมันยังปรากฏ ตื่นขึ้นมามันยังรู้สึกจริงมากๆเลย แล้วเป็นคนคนนั้นเชื่อมั่นอะมากๆ ถ้าคุณเป็นแบบนั้นอะสิ่งที่คุณฝันคุณจะได้อย่างเร็วพลัน เพราะว่าประตูพลังงานเปิด ฉะนั้นนะคะ จงยืนยันตัวเองว่าคุณพร้อมแล้ว พร้อมที่จะรับชีวิตที่สวยงาม อนาคตที่งดงามชีวิตในฝันของคุณ แล้วให้เอาตัวตนของคุณอะไปเป็นพลังงานนั้น คือไปเป็นคนคนนั้นที่มีชีวิตในฝันน่ะให้สร้างพลังงานในตัวตนของคุณให้เป็น ให้จิตใต้สำนึกของคุณรู้สึกนะคะ เนี่ยเขาเรียกว่าแฮกสมอง แฮกจิตใต้สำนึก แฮกพลังงานตัวเองนะคะ ไปสวมเป็นคนคนนั้นเพื่อให้สถานการณ์ความเป็นจริงมันเกิดขึ้นนะ ให้สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณฝันน่ะเกิดปรากฏในชีวิตจริงของคุณ ฉะนั้นนะคะ คุณนอนหลับไปทุกคืน แล้วก็จิตใต้สำนึกของคุณก็เป็นคนคนนั้นที่มีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขความเบิกบานความสมหวังชีวิตในฝัน ทุกอย่างที่คุณฝันเป็นของคุณหมดเลย เพราะคุณเป็นเจ้าของหมดเลย แล้วคุณได้มันมาแล้ว คุณไม่ขาด คุณเป็นคนคนนั้นที่มีความเติมเต็ม มีความสมบูรณ์แบบทุกอย่างเป็นของคุณ คุณทำทุกอย่างได้อย่างไร้ขีดจำกัดนะคะ แล้วหลับตาลงนอนหลับทุกคืนไปด้วย การใช้ชีวิตในฝัน เข้าไปเดินก้าวไปประตูนั้น โอ้ยฉันอยากจะเข้านอนเต็มทีแล้วฉันจะใช้ชีวิตในฝัน ฉันมีความสุข จงเป็นคนคนนั้นนะคะ แล้วก็หลับไปกับความฝันของคุณ ชีวิตในฝันของคุณ ให้จิตใต้สำนึกของคุณไม่ว่าจะกี่ชั่วโมง นั่นคือการ manifest นั่นคือการสร้างเพื่อให้สิ่งนั้นที่คุณใช้ชีวิตในฝันน่ะมาเกิดกับคุณในชีวิตจริง คุณจะได้รู้สึกและสัมผัสได้จริงนะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณเป็นแบบไหนนะ พลังงานที่คุณเป็นน่ะจะดึงดูดสิ่งที่คุณเป็นน่ะมารวมตัวที่คุณในแบบที่คุณเป็นนั่นแหละ นะคะ วันนี้ถือว่าภารกิจเนี้ยคือพี่เมย์บอกไปแล้วนะว่าใครทำใครได้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของคุณ แล้วจงเชื่อ ถ้าคุณเชื่อคุณได้ ถ้าคุณไม่เชื่อคุณไม่ทำก็เป็นสิทธิ์ของคุณไม่เป็นไรนะคะ ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณนะ เพราะว่าอะไรในมิติของพลังงานนะคะ ค่ะ มิติพลังงาน พลังงานคือการสร้างสสารมวลสาร สสารมวลสารที่เกิดขึ้นในมิติที่3 ในมิติของสสารมวลสารที่เราเห็นอยู่นะคะ สร้างมาจากพลังงานทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นนี่คือการเข้าไปสร้างในมิติพลังงาน หรือใช้ชีวิตในมิติพลังงานนะคะ เพื่อให้พลังงานสร้างสิ่งที่คุณสร้างสรรค์นั้นน่ะ รังสรรค์สิ่งที่คุณเพียรสร้างสรรค์ทุกคืนทุกคืนนั้นน่ะ ให้เกิดขึ้นในชีวิตจริงของคุณแล้วเร่งทำนะคะ เร่งทำ ถ้าคุณยิ่งทำคุณจะได้สำเร็จเร็วขึ้น เพราะว่าใครทำใครได้นะ ใครเชื่อใครได้ ใครทำใครได้ พลังงานใครเข้าถึงนะคะ เข้าถึงแล้วรู้สึกอย่างนั้นแบบจริงจังก่อนนะคะ เขาเรียกว่าจังหวะเวลาของใครก็ขึ้นอยู่กับคนนั้น เวลาที่เหมาะสมคุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ มันจะมีความรู้สึกรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันจะมาเอง คุณจะรู้ในตัวตนของคุณจะรู้ คุณจะรู้ว่าคุณทำถึงทำไม่ถึง คุณตั้งใจไม่ตั้งใจ คุณเชื่อมั่นไม่เชื่อมั่น มันมีความลังเลสงสัยอะไรเกิดขึ้นไหมกับตัวตนของคุณ คุณจะรู้นะคะ สำหรับคนที่แบบว่าใกล้ถึงประตูเส้นชัยอ่ะ เขาจะรู้สึกได้เลยว่าเขา มีความสบายอกสบายใจ ความลังเลสงสัย ความกังวลการรอคอยมันจะไม่เข้าถึงเขานะคะเพราะว่าพลังงานเหล่านั้นอ่ะเขาเรียกว่าพลังงานเหล่านั้นมันจะไม่มี เพราะว่าพลังงานของเขาคือใกล้ประตูแห่งความสำเร็จ มันจะเกิดแค่ความมั่นใจ ความอุ่นใจ ความสบายใจ รู้สึกว่าตัวเองเป็นเจ้าของแล้ว โดยไม่กังวลใจใด ๆ มันจะเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะจงเข้มแข็งและจงมุ่งมั่นนะคะที่จะทำในทุกวันนะสำหรับวันนี้นะคะเป็นข้อมูลข่าวสารหรือว่าเป็น message ที่พี่เมย์เพิ่งได้รับมาแล้วก็นำมาทำให้ทุกคนสำหรับคนที่เจอคลิปนี้ยินดีด้วยนะคะแล้วขอให้จงมุ่งมั่นและเข้มแข็งในพลังงานของการสร้างฝันของคุณ ขอให้คุณประสบความสำเร็จในเร็ววัน และจงเข้มแข็งในพลังงานที่จะสร้างฝันของคุณในทุกคืนนะคะให้ปรากฏเกิดปรากฏในชีวิตของคุณได้อย่างรวดเร็วสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆกับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับใครที่ดูจนจบคลิปนะ ขออวยพรให้นะคะ คุณนะคะจงประสบความสำเร็จนะชีวิตในฝันอย่างที่คุณฝันอย่างที่คุณจินตนาการและอย่างที่คุณใช้ชีวิตในทุกๆคืนของคุณและจงเพียรปฏิบัติธรรมต่อไป เพราะว่าการอธิษฐานแค่ครั้งเดียว มันไม่ได้เพียงพอที่จะทำให้สิ่งที่เกิดปรากฏหรือชีวิตที่มหัศจรรย์นั้นเกิดขึ้นในข้ามคืนนะคะเพราะฉะนั้นจงทำเป็นประจำสม่ำเสมอและจงเข้มแข็งและไว้วางใจ อนาคตที่คุณฝันไว้และคุณเข้าไปใช้ชีวิตในฝันนั้นทุกคืนจะเกิดขึ้นจริงในชีวิตจริงของคุณอย่างแน่นอน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวดูซิจะใช้รีโมทปิดได้ไหมเนี่ย น้อง ก็กดรีโมทปิดคลิป <laughs> ปิดเถอะ